วันนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยสี่คาเฟ่ย่านเกษตรนวมินทร์งามวงวาน งามวงวานเกษตรนวมินทร์
อะไรครับเนี่ย
วันนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยสี่ร้านคาเฟ่ย่านงามวงวานถึงเกษตรนวมินทร์
เออ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
อ่ะ อยู่กับพลอยด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะวันนี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าเราจะพาทุกคนมาตะลุยสี่คาเฟ่ที่แบบว่าเป็น่โทนโซนที่เราไม่ค่อยได้มา
ใช
เพราะปกติเราอยู่แต่ฝั่งธนถูกไหม
อืม ถูก
อ่า เรามาเยี่ยมเยือนแบบว่าฝั่งงามวงวาน
ฝั่งนี้กันบ้าง
ฝั่งเกษตรนวมินทร์บ้างเพราะทำไมคะเรา
เพราะว่าเรามีธุระที่จะมาทำพอดี
ถูกต้อง
เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวขอแวะพาดูคาเฟ่อะไรหน่อย เพราะว่าแถวเนี้ยคาเฟ่ก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่เห็นเราเป็นสายแบบกินเยอะๆกันขนาดนี้ เราก็เป็นอีกหนึ่งสายแบบคาเฟ่
อืม
hopping ด้วย
ที่แบบว่า เอ้ย ชอบถ่ายรูปหามุมสวยๆ
เอ อ
บรรยากาศดีๆ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยเพียบ
ใช่ ถ้าไม่เชื่อว่าเราสองคนเป็นสายคาเฟ่นะ สามารถติดตามใน ไอ จี ได้แพรพูนี้
ขึ้นค่ะพลอยพี่พลอยพี่วายอ่ะ
เก่งมากค่ะเพื่อน เก่งมากค่ะเพื่อน เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วย ไปเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่งามวงวานนะร้านที่เฟิร์นพาพลอยมานะคะ
อืม
ค่อนข้างลึกลับนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นร้านที่อยู่ในโรงแรมนะคะ สยามพาราไดซ์แต่ที่นี่มันมีความเป็นแบบเวทมนต์คือรับรองว่าไม่เหมือนคาเฟ่ร้านอื่นที่เคยไปแน่นอน
เวทมนต์เหรอ คือยังไม่ถึงร้านใช่
อย่างอย่างแต่ถ้าเธอได้เข้าไปตรงนี้แล้ว เป็นอีกหนึ่งโลก
นี่เหรอ
นี่นี่ข้างในข้างในจะเป็นอีกหนึ่งโลกเลย จะไม่เหมือนกับแบบว่าที่เราเดินเข้ามาจากเมื่อกี้
โอ้โห
เป็นไง
เฮ้ยเขาดูเป็นแบบมีความขาวขาวดำดำ
เดือนนี้ก็คือชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านว่า Che'rie Cafe นะเขาได้
อืม
inspire มาจากแบบว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะและที่นี่นะเขาก็ยังมีกิมมิคเล็กๆนะคะ
เออ
ก็คือมีผ้าคลุมล่องหนด้วย
เดี๋ยวก่อนนะไม่อันนี้ไม่ได้หลอกเด็กใช่ไหม
ไม่ได้หลอกเด็ก แต่ก็มีไม้กวาดด้วยเผื่อเธออยากจะแบบ อยากจะบินไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ
อ่ะบินให้ดูก่อน
เออตอนนี้บินไม่ขึ้นแล้วเออเดี๋ยวเรามาแบบว่าล่องหนกัน เพราะว่าตอนนี้พี่เขาเตรียมกล้องเตรียมอะไรให้พร้อมแล้ว
นี่นะคะทุกคนเขาก็จะมีพ็อปต่างๆให้เรานะ เราก็สามารถเลือกได้ อุ๊ย อุ๊ย คุณเป็นใคร
คนจะเสกคาถาก่อนนะอ่ามันจะอมบะตะฮัมบะปามาคาตะมอเรนมาปิ้งอ้าวมาเฉยอุ้ย
อ๋อ
Amazing ว่ะ Amazing ไปพลอยพลอยแอบนะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะ
โอ้โห
ทุกคนท่องคาถาเอาเหรอผิดเลิกหนึ่งสองสามอุ้ย
อ่ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้พลอยออกมาแต่หัว
เฮ้ยแล้วขยับดิ เดินเดินด้วยเออ
เฮ้ยพลอยน่ากลัวเหมือนกระสืออะ ถ้าใครมาร้านเชอรีนะคะเราก็อยากได้แบบว่าภาพเก๋กรุบเอาไว้ลงโซเชียลอย่างนี้นะสามารถให้พี่เขาอัด
เดี๋ยวเขาส่งทางไลน์ให้
ถูกต้องค่ะ อ่านี่คือบรรยากาศภายในร้านนะเขาก็จะตกแต่งเป็นโทนแบบขาวดำมีแบบ
อืม
วาดภาพเป็นมุมต่างๆ แล้วก็มีหลายโซนทั้งโซนโซฟาหรือว่าจะโซนแบบว่าเป็นนั่งเหมือนแบบห้องประชุมในแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี
เออ
ส่วนมามุมนี้ก็คืออ่ะก็คือจะเป็น prop ที่แบบเผื่อใครแบบเอ้ยอยากทำคอนเทนต์
หมวกตั้งหรือเปล่า
พี่เฟิร์นจะเข้าไหม
อันนี้ที่มันพูดได้ปะในหนังอะ
ใช่เพ
ไป
ต้อง อ้าว
อะไร
ทำไมได้อยู่กริฟฟินดอร์
ไหนแกลอง
แล้วไงต่อพูดดิ มาแล้วอลังการมาก
อลังการมาก
คือแบบเอาจริงๆเมนูทุกเมนูที่เราสั่งมานะคะ มันสามารถเล่นได้กับทุกอย่างเลย
ใช่ butter cake รูบิก
วิ วิหมุนได้จริง
แล้วอันนี้กินได้ไหมอ๋อ กินไม่ได้
โอ้โห กินไม่ได้
เธอเอาสีอะไร
สีนี้ละกันใกล้มือดี
ได้เราเอาสีนี้แล้วกัน
เป็นเหมือนลูกเต๋า
เคลือบมาทั้งชิ้นเลย
อ๋อ อร่อยอะ butter cake คือนุ่มมาก
หอมมาก
เหมือนกินขนมของเขาเป็นเหมือนรสนมวานิลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วข้างในเป็นแบบว่า butter cake
เพราะว่ามันได้ความแบบมันๆหอมๆแบบทั้งตัวช็อกโกแลตแล้วก็ตัว
อืมอืมอืม
butter cake เลยอะ
ถูกต้อง
ของเธอสองคนรสเหมือนกันปะ
ของพลอยรสนมของพลอยสตรอเบอรี่
มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบสตรอเบอรี่ขนาดนั้น กลิ่นของนมอะขึ้นมากกว่า ลองสีเขียวเปล่า อาจจะเป็นชาเขียวก็ได้ มันเป็น white choc แต่ว่าแบบว่าเล่นสีให้มันมีความแบบเป็นรูบิก
ตั้งแต่กินมารู้สึกตาโตกับอันนี้สุด
อันนี้คืออยากรู้ ข้างล่างนี่กินได้ปะ
กินได้ มันน่าจะเป็นแบบช็อกโกแลตที่แบบว่าเอามาเคลือบกินได้ เพราะว่ามันน่าจะเหมือน
อืม
white choc
white choc
แต่เขาแค่แบบมีความเป็นสีแล้วเราก็สามารถเล่นได้ อ่ะมาที่เมนูนี้บ้าง ฟุ้งฟิงมาก
น่ารักมาก
น่ารักมากแล้วคือถ้าเห็นใกล้ๆคือกากเพชรสวยมาก เฮ้ยโคตรเก๋
น่ารัก
เป็นแบบช้อนก็คือขนาดช้อนยังแบบมีลวดลาย
ดอกไม้ เราต้องเฉาะเหรอ ไม่เอาอ่ะ เปิดดีกว่า
เออเออ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราสามารถ <laughs> มูสช็อกโกแลตอุ้ยมันสวยจนไม่อยากจะทำลายอ่ะ เดี๋ยวเขาโปรยให้
นี่ ฮะ ไม่หวานเกินมีความเข้มข้น
อืมสตรอเบอรี่คือฉ่ำมาก พุดดิ้งข้างในอ่ะมันจะเป็นพุดดิ้งรสแบบช็อกโกแลต
มันเป็นมูส
อืม จริงๆ เมนูเนี้ย แบบพาลูกพาหลานมา
เด็กๆเด็กๆน่าจะชอบ
น่าชอบกินต้องกินกับ crumble นะ มันจะแบบ
crumble มันหวานๆกรอบ
มันจะให้ feel เหมือนเรากินแบบพวกแบบสไตล์แบบเค้กอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
พอจะกินล้อ อันนี้น่าจะเป็น white chocolate
มากดพลาสติก
อ๋ออร่อยมาก
ลองลองทุบอันนี้เลย ทุบอันนี้เลย เฮ้ย นี่ไงแตกแล้ว ฉันชอบ
แก แกลองอันนี้ ล้ออร่อยมาก มีมีกี่ล้ออ่ะ มีสี่ล้อ
คล้ายๆกันเลย
นะคะเอออุ้ยอันนี้แบบให้ feel เหมือนกำลังจะผสมน้ำยา สตรอเบอรี่
ชัวร์
อุ้ยสีสวยมาก
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย มีไฟด้วย
ทำได้ไงอ่ะ
อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันมีเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ตื้อตื้อดิตื้อเนี่ย
เออเตอเลย
ปืน ปืนอ๋อ กินไม่ได้เปิดอ่ะ
แต่ว่าอันอื่นกินได้
มันกินได้
อาชิม
สตรอเบอรี่โซดา อันนี้ก็คือให้ความแบบสดชื่นมาก มามาต่อต่อต่อ
อลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้างมาก โอ้
บนเป็นเค้กกบนะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบ crumble ใส่ไหม แล้วก็จะมีแบบเป็นตัวกบที่เป็นช็อกโกแลต แล้วข้างบนก็จะโปะด้วยใส่ไหมก้อนโต
อืมได้
มีไอศครีมด้วย
แล้วก็ มีไอศครีมรสวานิลามาให้ด้วยนะคะ
ไม่เหมือน
แต่ข้างล่างก็มีเขียนเรื่องกินเรื่องใหญ่ อาชีพ
อือหือสายไหมเลยอ่ะ
นี่เด็กของจริง
เด็กอ้วน
อุ้ยเขาเป็นอะไรวิปครีมเหรอ
สายไหมกินกับไอศครีมอร่อยมากอ่ะ อุ้ย
crumble เขาแบบกรอบมาก
ฝอยทองเขาหอมใบเตยมาก
อืม
กลิ่นใบเตยคือชัดมาก ชอบเมนูไหนสุดอ่ะคือมันเอาจริงอลังการทุกเมนูแต่ว่าชอบอันไหนสุด
น่าจะเป็นตัวนี้
เหมือนกันเหมือนกัน เขาก็ชอบอันนี้ แล้วเขาก็ชอบอันนี้ เขาชอบสองอย่างตัดรสกันดีมาก
อืม
แนะนำว่าใครมาร้านนี้ก็คือสั่งสองเมนูนี้
ถ้าเขาแนะนำเขาอยากแนะนำเป็นเมนูอันนี้
อืม
กับอีกอันหนึ่งที่มีน้องกวางส่วนตัวเขาเป็นคนชอบกินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นผลไม้เป็นมูสอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบหลาย
คืออันนี้ อ่า ใช่
texture ในอันเดียวส่วนตัว
อืม
butter cake รูบิกอ่ะมันจะได้แบบว่าหวานๆหอมๆมันๆแบบว่า
อืม ใช่
กินเข้าไปแบบมีกลิ่นหอมนมอะไรเงี้ย
สำหรับใครที่อยากตามมา มาได้เลยนะคะ ที่โรงแรมสยามพาราไดซ์นะคะ อยู่ที่ตรงงามวงวาน ร้านเปิดทุกวันนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะคะ ยังไงก็ตามมากันได้นะ
เออ
แต่ทางเข้าอาจจะลึกลับนิดนึง อยู่ชั้นสองก็คือต้องเดินแล้วก็กดลิฟต์หรือถ้าขยันก็เดินบันไดขึ้นมา
ใช่ เดินบันไดขึ้นมา
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยร้านต่อไปกันค่ะทุกคน
อ่ะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ย่านงามวงวานกันเหมือนเดิมนะคะทุกคนร้านนี้ร้านที่สองชื่อร้านว่า
ใช่แล้ว
Project Box Cafe
ถูกต้อง ร้านนี้มันจะเป็นกึ่งกึ่งแบบ co-working space นิดนึง เป็นแบบว่าเขาจะไม่ได้สายแบบคึกคักต้องเสียงดังหรืออะไรเงี้ยเราต้องอาจจะต้องแบบสงบเสงี่ยมนิดนึง
อืม
เพราะว่าเขาแบบมานั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือกันนะคะไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ
ใช่
แต่อาจจะต้องแบบว่า
เงียบๆนิดนึง
มาเรียบร้อยแต่ว่าอ่ะก่อนที่เราจะรีวิวกันขอแนะนำเมนูก่อนสำหรับใครที่แบบอยากตามมาร้านนี้นะคะอันนี้จะเป็นพวกแบบของทานเล่น
เป็นเบอร์เกอร์เลยของคาวอ่ะ
อืม
อันนี้นะคะเครื่องดื่มก็จะมีแบบว่าเฮ้ยให้เลือกหลากหลายแต่ว่าที่เราสั่ง่มาก็จะเป็นวานิลลานมปั่น
ใช ซอสคาราเมลช็อกโก้ปั่นนะคะเป็นเมนูที่เขาบอกว่าต้องลองมาแล้วคือต้องกิน
อืม นี่
เราก็เลยสั่งมาเลยคนละแก้ว แล้วก็เค้กของร้านนี้นะคะ เขาจะเป็นสไตล์ homemade เนาะ จริงๆ แอบเห็นว่าเขามีสั่งทำเป็นปอนด์ด้วย อันนี้นะคะเป็น Earl Grey tea cake นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ขายดีของทางร้าน
อืม
อันนี้เป็นช็อกโกแลต mix berry อืมก็มีความผสมผสานระหว่างเออช็อกโกแลตกับเบอร์รี่
มีเป็นเบอร์รี่ด้วย
แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ฮอกไกโด อันเนี้ยเฟิร์นต้องชอบมากแน่ๆ
ไอติมเหรอ
เป็นวิปครีมปะ
เฮ้ยเขาโรย icing ด้วยอ่ะ
แล้วก็มีถั่วอัลมอนด์ไปก่อนหนึ่งเปิด คุณต้องชอบ อันนี้มันมีความเป็นโกโก้ที่เข้มข้นมาก มันจะมีความขมอยู่ที่ปลายๆ แล้วคือใครที่เป็นสายโกโก้แนะนำเมนูนี้มาก คือตอนนี้มันยังไม่ได้รู้รสชาติของคาราเมลนะ เพราะว่ามันยังอยู่ข้างบน เดี๋ยวเฟิร์นจะลอง วิปครีมร้านนี้อร่อยมาก
อืม
แล้วพอกินกับคาราเมลแบบมีความแบบติดหวานๆเค็มๆอะ
แต่ตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นแบบว่าวานิลลาหอมๆคล้ายๆแบบคาราเมลอ่อนๆแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบหวาน
อุ้ยดูเค้กนุ่มมากอะ
อืม อืมนุ่มแบบนุ่มมาก
ดูดิ
มีความนุ่มละลายในปากคือตัวครีมแบบมีความหวานหวานหอมหอมมันมัน
หวานหวาน คือเฟิร์นรู้สึกว่าใครที่แบบว่าชอบกินเค้กที่ครีมน้อยแป้งเยอะ อันนี้คือตอบโจทย์มาก
อืมอร่อยจริงอืมมันเป็นแบบว่ามูสแล้วก็แป้งเค้กแต่ว่ารู้เลยว่าทำไมร้านนี้ถึงเด่นเรื่องโกโก้หอมมาก
อืม มันเป็นช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตนมนมอะแล้วมันจะมีความแบบตัดเปรี้ยวพวกเบอร์รี่พวกสตรอเบอรี่สอดไส้ไว้ในตรงกลาง ถ้าให้สังเกตเหมือนชิ้นเนี้ยจะมีไส้เยอะกว่า
ตอนนี้ใจเขาเอ็นทางเนี้ย
ไม่แต่เขายังอยู่ชิ้นนี้อยู่ อันนี้เลยไม่เคยเห็นร้านไหนนะคะ เป็น Earl Grey tea
อืมเนื้อแน่นกว่า
เฮ้ยเหมือนเค้กกล้วยหอมจริง
มันมีกลิ่นความเปรี้ยวๆของชาลอยออกมา
กลิ่นมันหอมอยู่ในปากอะแต่ตัวเนี้ยจะค่อนข้างแบบหวานๆเออเนื้อแน่นออก feel แบบเป็นเค้กเนื้อแห้งๆหยาบๆหน่อย มันเหมือนเราเพิ่งกินนมเปรี้ยวเสร็จอะ
เพราะมันมีความเป็นกลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้นิดๆอ่ะอันนี้อยู่ที่คนชอบดีกว่า
เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วฟาดเรียบ
อืม
เพราะว่าเค้กร้านเนี้ยมันแบบเก๋กูด
อืมแล้วก็เป็นแบบเค้ก homemade ด้วยแต่ว่าที่แนะนำจริงๆอ่ะอยากจะแนะนำเป็นตัวที่เป็นแบบช็อกโกแลตโกโก้อะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างเข้มข้นมากใครที่เป็นสายช็อกโกแลตโกโก้ก็คือถูกใจแน่นอน
อื ม หรือว่าถ้าใครไม่ใช่สายนั้น เราลองมาแบบว่าเค้กแบบสตรอเบอรี่ฮอกไกโดอันนี้ก็คือ
อืม
เฟิร์นชอบมาก
อ่าหรือว่าใครอยากกินแบบเนื้อแน่นๆอยากลองความแปลกใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นเค้ก
อืม
Earl Grey ไป
อ่าฝากไว้ด้วยนะคะกับร้าน Project Box Cafe นะคะ อยู่ที่งามวงวาน สิบแปด นะคะ เปิดทุกวัน แปดโมงถึง สามทุ่มครึ่งนะใครที่อยู่ฝั่งเมืองนนท์หรือว่าแวะมาเที่ยวแถวนี้อะไรนะคะ
อืม
ก็สามารถมาร้านนี้ได้ ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าเอ้ย
ใช่
อยากได้ผ้าแบบสายแบบเกาหลีแบบมินิมอลดูแบบ
คลีนคลีน
clean clean เดี๋ยวตอนนี้เราขอไปทำคอนเทนต์บ้านดีกว่า
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะขอแวะพักแวะไปแบบว่าธุระแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอีกย่านหนึ่งนะคะ
อ่า
เดี๋ยวยังไงไปเจอกันบนรถนะคะ
อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ทำธุระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเพื่อนมานั่งก่อนเร็ว
เออ
เป็นยังไงกันบ้างกับคาเฟ่ที่เราพาไป
ใช่ จริงๆมันมีอีกหลายร้านมากที่อยากจะพาทุกคนไป เพราะว่าย่านนั้นจริงๆ เราไม่ค่อยได้ไปแต่คาเฟ่เยอะมาก
ใช่
ซึ่งอุ๊ยเก๋กรุบ
อ่ะและย่านต่อไปที่เราจะพาไปก็คือย่านเกษตรนวมินทร์
ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งย่านที่ไม่ค่อยได้ไปเยือน
อ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าร้านต่อไปที่เราจะพาไปอ่ะเป็นที่ไหนเป็นแบบบรรยากาศยังไง
เป็นที่ไหน ฝากติดตามกับร้านที่สามไปค่ะ อ่ะแล้วเรามาต่อกันร้านที่สามนะคะ กับร้านที่ชื่อว่า AN HOUR Cafe นะคะร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลนะ
อื ม
เหมาะกับชุดเราในวันนี้มากที่มาในธีมแบบอ่ะขาวๆครีมๆอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
แล้วร้านนี้เขาก็มีความพิเศษ เรื่องเมนูของเขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบ colorful layer เขาจะมีการแบบแบ่ง layer แบบสีสันแบบสดใสมาก แล้วก็ที่สำคัญเมนู special ของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นกาแฟ เพราะว่ากาแฟเขาอะมาจากโรงคั่วเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
อ่า
ว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ
อ่ะนี่เดี๋ยวให้ดูเมนูเขาว่ามันมีความเป็น layer ขนาดไหนเพราะว่าจากที่ตาเห็นเมนูเขามีให้เลือกเยอะมากดูดิ
สีสันแบบ
สุดๆนี่
น่ารักปะน่ารักนะ
เอออันนี้ใครที่อยากกินแบบเอ้ยนมนมก็มีให้เลือกส่วนใครอยากกินแบบว่าสดใสสดใสก็มีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือความแปลกมาก
คืออะไร
มันมีความเป็นแบบไทยๆผสมกับแบบนมนม
มะตูมไทยทีเหรอ
ชาชา เออมีความแบบเป็นกาแฟชาไทยหรือว่าจะเป็นแบบชาเขียวอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่เขาอยากกินอ่ะนี่
เป็นอันนี้
ชาไทย
อ่า ส่วนเขาทำการบ้านมาก็คือสั่งเมนูแบบว่าไต้หวันคาปูชิโน่ เพราะมันเป็นการผสมผสานระหว่างแบบชาไต้หวันกับแบบกาแฟ ซึ่งก็ดูเข้ากันอยู่นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเขาจะสั่งเมนูนี้นะคะ
อืม
แล้วสำหรับใครที่แบบตามมาแล้วก็แบบว่าเอ้ยอยากดูหลากหลายเมนูเนี่ยที่นี่เขาก็มีแบบ special coffee แนะนำด้วยนะ มีให้เลือกหลากหลายเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาลองกัน
อ่า
ถ้าสมมติว่าของเฟิร์นเด็ดอย่างเงี้ยตามมา
อ่ะนี่เมนูของเรามาแล้วนะคะทุกคนที่สั่งไปก็แบบเอ้ยเป็นเมนูแนะนำของเขาความแปลกก็คือมีมะตูมอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเป็นมะตูม
และตรงกลางคือนมและข้างบนก็คือชาไทยเป็นเมนูมะตูมไทยที
รูดปื๊ดรูดปื๊ด
ไม่หวานมันยังไม่ได้กลิ่นของมะตูมอะ
อาจจะเป็นไซรัปมะตูมหรือเปล่า
มะตูมมันมีความเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆเลยอะ
หอมอ่อนๆแต่ตอนนี้กลิ่นที่ได้อะคือกลิ่นชาไทยแบบค่อนข้างโดดมาก
กลิ่นชาใช่ปะ คือกลิ่นชาไทยหอมมากแล้วปริมาณของชาเขาให้มาค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้แบบรสชาติมันไม่หวานมาก
อืม
อืม คือตอนแรกกินแบบที่มันเป็น
กัน
layer ใช่ปะมันไม่ได้ความหวานอะไรเลยอะแต่พอคนเข้าไปอ่ะเอ้ยมันได้ความหวานแบบหวานอ่อนๆที่มันไม่ใช่หวานแบบหวานบาดคออ่ะ
อืม อ่า
โหแต่กลิ่นชาไทยคือหอมโดดมาก
ก็คือที่ร้านนี้เขาจะไม่ค่อยทำแบบหวานมากถูกไหม
อืมไม่ต้องสั่งหวานน้อยเลย
อันนี้คือแบบว่าไต้หวันคาปูชิโน่นะคะ ข้างบนก็คือ top มาด้วยฟองนมนุ่มๆแบบนี้นะ ซึ่งแก้วนี้นะคะเขาก็จะใช้ส่วนผสมแบบว่าเป็นนมสูตรพิเศษด้วยนะ
อืม โหแต่ฟองนมเขาดูนุ่มมาก
อืมอืมมันให้สัมผัสความเป็นกาแฟกับชาที่ผสมกัน
อืม
ชาอันนี้ในมันจะไม่ใช่แบบว่าเชิงชานมไข่มุกจ๋ากลิ่นใบชาค่อนข้างชัด คือมันหอมกลิ่นคั่วของกาแฟจริงๆ ใครที่เป็นคอกาแฟนี่แนะนำร้านนี้เลย
อืมอันนี้เป็นเมนูชีสเค้กสตรอเบอรี่อืม
นี่คือชีสเค้กเหรอ
ใช่โอ้โห
แน่นแต่นุ่มไหม หรือว่าแน่นแบบแน่นๆแน่น
อืม มันนั่นแบบเป็นสัมผัสที่เราไม่เคยกินอะ ใช่ปะ
ชีสเค้กอัดแน่นที่มันไม่ได้มีความยืดหยุ่นอะฟูๆแน่นๆใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นวิปครีมเหรอ
มือแรงเหรอ
วิปครีมอัดแข็ง
มันเหมือนมัชเมลโล่กรอบกรอบๆแล้วก็ละลายในปาก
อามาที่เมนูนี้ดีกว่านะคะ คือแบบ first impression คือแบบฉันต้องสั่ง อันนี้ก็จะเป็นครัวซองแบบว่าอัลมอนด์นะคะ นี่ชิ้นใหญ่มาก ขนมร้านเนี้ยเขามันจะไม่ได้ทำสไตล์แบบฟูๆอ่ะ เป็นครัวซองแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยเจอมันจะมีความแน่นอ่ะ มันไม่ได้เป็นครัวซองที่แบบว่าโป่งๆฟูๆ ก็คือกัดเข้าไปก็จะมีแบบความเป็นขนมปัง
แบบว่าร้านนี้เขาอาจจะแบบประยุกต์ประยุกต์แบบในแบบสไตล์ของร้านอะให้มันมีความเป็นแบบขนมปังหน่อยๆหรือเปล่า
ประยก อืม อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าที่แนะนำว่าถ้าใครมาร้านนี้ก็
อืม เครื่องดื่ม
กาแฟเครื่องดื่ม แล้วก็เมนูนี้เลย ใครที่แบบอยากลองแบบว่าชาไต้หวันผสมกับกาแฟเนี่ย
อืม
แก้วนี้เลยมันไม่ค่อยเห็นตามร้านคาเฟ่ที่อื่นอะร้านนี้เขาแบบเขาทำให้เขาจัดให้ได้นะ ก็คือหอมชากาแฟก็คือคั่วหอมมากก็คือแบบเอาไปเลยค่ะที่หนึ่ง
เออ อ่ะหรือใครอยากกินแบบอะไรประยุกต์ประยุกต์นิดนึงมีความเป็นไทยหน่อยๆหอมอ่อนๆอะไรอย่างนี้ก็ มาตุ้มชาไทย
สำหรับใครนะคะที่อยากตามมาร้าน An Hour Cafe นะคะ ก็สามารถมาได้นะ วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขานะคะจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เขาก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มเลยนะเดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกัน
อืม
เราไปเลยไหม
ไป
ไปค่ะ
อ่าตอนนี้เรามาอยู่กันร้านที่สี่กันแล้วนะคะ ชื่อร้านว่า
หมอกคาเฟ่ค่ะ
อืมร้านนี้คือต้องบอกว่าบรรยากาศตามชื่อร้านเลย
ใช่
มีหมอก มีลำธาร มีน้ำตก ต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เออนานาพันธุ์แต่เนี่ยคือหมอก เหมือนมันจะเป็นไอน้ำแบบที่ออกมา งั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูข้างในกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เพราะว่าที่เนี่ยข้าวหวานจุกๆ
อืม ไป
ไปเดี๋ยวเราสั่งเลยดีกว่า แล้วเจอบนโต๊ะแล้วกัน เพราะว่าข้างในค่อนข้างเยอะมากปะจ๊ะ
ไป อ่านี่ก็บรรยากาศอยากให้ทุกคนดู อันนี้คือที่พิเศษ
คล้ายๆแบบมาแคมปิ้งแบบอยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็ตกแต่งบรรยากาศร่มรื่นมากต้นไม้แบบป่าไม้ลำไพคือเยอะมาก
อืม ใช่ แล้วฝั่งขวามือตรงนี้ก็คือมีน้ำตกด้วยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงแบบน้ำตกไหมนะมาเดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูกันดีกว่าเอาเธอกันเลย
อืม อ่ะ อันนี้นะคะ fruity berry ก็จะเป็นแบบว่าพวกรวมเบอร์รี่ปั่นมาเนาะ
ถูกต้อง
อ่ะ อันนี้เป็นเลมอนชีสเค้ก
อ่ะอันนี้นะคะเป็นน้ำส้มคั้นสตรอเบอรี่โซดานะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ จะเป็นเค้กมะพร้าว อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าอ่ะ
กันแดดก่อน อืมกลิ่นหอมมาก
หอมมาก
แบบว่ามันรวมหลาย ๆ เบอร์รี่เข้าด้วยกันอะแล้วแบบมีกลิ่นหนึ่งโดดขึ้นมาแต่ไม่แน่ใจว่าคือกลิ่นอะไร
อืม
กลิ่นคล้ายๆเสาวรส
มีอะไรอีกอ่ะ
มันมี mango อยู่
จริงเหรอกลิ่นโดดขึ้นมาคือมะม่วงแน่เลย
อ๋อ เฟิร์นบ้าง เป็นครั้งแรกที่เพิ่งเคยเห็นส้ม
ผสมกับ
ผสมกับสตรอเบอรี่โซดา คือปกติเราจะเจอแบบไม่ส้มโซดาก็สตรอเบอรี่โซดาไปเลย
อืม
อันนี้เป็นการรวมตัวของสองอย่างแล้ว ซึ่งเขาติดป้ายไว้ว่า recommend ก็เลย เออ เดี๋ยวลองดู รู้สึกว่าสตรอเบอรี่นำส้มตามอ่อนๆ คือข้างล่างมันเป็นแบบเหมือนไซรัปสตรอเบอรี่อ่ะ มันค่อนข้างข้น แต่ว่าตัวน้ำส้มอ่ะเริ่มจางแล้ว
อ่า
คราวนี้มันเป็นเหมือนรสชาติเหมือนขนมอ่ะ เหมือนกินเยลลี่ผลไม้อ่ะ
อืม
อันนี้มันมีทั้งเนื้อสตรอเบอรี่เนื้อส้มอยู่ใน texture แก้วเนี้ย
ขนาดนี้
ข้างบนเหมือนพุดดิ้งอ่ะ เด้งเหมือนกับพุดดิ้ง
เปรี้ยวหวาน
แล้วก็ crumble จะมีความเค็มอ่อนๆ
แต่ตัว crumble ถ้ามันมีความกรอบมากกว่านี้เขาจะชอบมาก
อันนี้เป็น recommend เลยนะ
แอบเห็นข้างในว่ามันเหมือนมีไอไอติมหรือเกล็ดน้ำแข็งอะไรอยู่อะ
เป็นเนื้อมะพร้าว เป็นเนื้อมะพร้าว อุ้ยมันมีน้ำ
เป็นแป้งที่เอาไปชุบน้ำมะพร้าวป่ะ
อ๋อ ใช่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 เออ มันเป็นแป้งอะ
ใช่ป่ะ
ถูก นี่
ว่าครีมต้องมีกลิ่นของมะพร้าว
มันละลายไปเลยอ่ะมันละลายไปเลยอ่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
มันละลายไปเลยอ่ะ ไม่เคี้ยวไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะละลายหายไปเลยอ่ะ
แค่แค่โคตรดี ครีมอร่อยมาก
อร่อยมาก เธอต้องกินตรงตรงกลางๆ มันจะมีแป้งอ่ะ อุ้ยอุ้ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะเป็นแป้ง
อืม
เนาะ
มะพร้าวอ่อนมาก
อร่อยมาก
อืมให้พูดตามตรงนะ texture เหมือนฟองน้ำที่เอาไปชุบน้ำ
แต่แบบเห็นป่ะมันจะมีความหยาบหยาบแล้วก็ยุบยุบ
มันมีความใส
แต่พอกินเข้าไปแล้วมันนุ่มนะ ใครมานะ ขอให้สั่ง
ถือว่ากลิ่นมะพร้าวหอมมากแล้วก็ตัวแป้งอะนุ่มละลายเลยอะตัวครีมก็คือละลายในปาก
ใช่ ใช่ แล้วเวลากินมันจะมีน้ำมะพร้าวออกมา มันให้ความแบบสดชื่นหอมน้ำมะพร้าวอะ
มะพร้าวก็อ่อน
เต็มสิบไม่มีหัก
วันนี้แน่นมาก
ใช่แน่นมาก ร้านนี้ก็อาฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านหมอกคาเฟ่นะ
ใช่
ขนมเค้กอร่อยมาก
บรรยากาศดีๆธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่ ใครที่ต้องการความร่มรื่น ความสงบแบบเงียบสงบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแนะนำร้านนี้เลยนั่งชิลมาก
แต่จริงๆใครไม่อยากนั่งแบบ outdoor อ่ะจริงๆเขาก็มีในข้างในนะเป็นแอร์ด้วยอ่ะสำหรับร้านนี้นะคะเปิดทุกวันนะตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ตรงเส้นถนนประเสริฐมนูกิจนะคะ ก็จะแถวแถวรามอินทราเนาะ ใครที่อยากมาหรือว่าบ้านอยู่แถวเนี้ยก็แนะนำเลยนะคะ ว่าให้มาร้านหมอกคาเฟ่นะคะ
อ่ะก็สำหรับวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยกับสี่คาเฟ่นะคะทุกคนก็ใครอยากไปแบบที่ไหนอะไรเงี้ยก็จด list ไว้ไปตามพวกเราไปได้นะคะก็สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวไปทำธุระต่อก่อนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เนี่ยขยับทีไรแดดลงตาทุกทีเลย
เออ ตอนแรกแบบนึกว่าเป็นอย่างนั้น แต่อ๋อ หมอกมันเป็นอย่างนี้ เออ ก็คือว่าโอ้ยแม่โอ้ยแม่
อืม
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ล่วง
เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ต้องตัดเข้านะ
ใช้กันตัดใช้
ล่วงหิน
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starving Time เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ